เชื่อหรือไม่เชื่อต้องปฏิบัติให้เห็นเสียก่อน ถ้าพวกเธอค้านก็แสดงว่าพวกเธอค้านพระไตรปิฎก ค้านหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าพูดถึงพระพุทธเจ้าตรัสถึงนรกสวรรค์เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องเทวโลก เรื่องอรูปภพเรื่องสุทธาวาส5ชั้นและเรื่องมหาปรินิพพาน นี่ขอรู้หลังเข้าใจนะก็เลยพูดให้ฟัง นั่นการประพฤติปฏิบัติ อย่าส่งจิตออกนอก ดูแลตนเองนั่นแหละถูกต้องดีงาม อย่าว่าคนอื่นไม่ดี อย่าว่าคนอื่นดี ให้รู้ว่าดีและไม่ดีเป็นปกติ ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ ให้รู้ว่าดีและไม่ดีเป็นปกติ ถ้าจิตของลูกเป็นปกติปั๊บลูกจะสามารถมีสติเหมือนกับ ไม่สะทกสะท้านหวั่นไหวกับโลกธรรมแปดนี่แหละ เลยพูดให้ฟังเรื่องการทำจิตภาวนา เป็นฆราวาสญาติโยมทุกวันนี้เขากำลังจะสอนพระ เรายังสาธุกับญาติโยมเขาอยู่ ก็พระมันเลวนี่พระมันชั่วนี่ เขาพูดถูกหมดนี่เขาเอาหลักธรรมหลักวินัยมาเทศนี่ แล้วทุกวันนี้เนี่ยคนละโลกเลยนี่ใช่ไหมล่ะ หลวงพ่อยังอยากให้อุบาสกอุบาสิกากลุ่มนี้ รวมพลังใหญ่ทำสังคายนาอยู่ อยากเห็นพระดี อยากเห็นพระที่ถูกต้องดีงามตามธรรมตามวินัยไม่อยากเห็นพระเร็วๆซ้ำๆแบบนี้ ที่ทำเครื่องรางของขลัง เรียอะไร เขาไม่ใช่ญาติไม่ใช่ภาวนาขอไปหมด พระจับจ่ายใช้เงินใช้ทอง เหมือนกับฆราวาสญาติโยมเหมือนกับบวชมาเพื่อทำลายพระพุทธศาสนา เหมือนกับทำลายหลักธรรมหลักวินัยเหมือนไม่มีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เลย เราเห็นเอาไอ้กลุ่ม ที่เขากำลังจะขึ้นมาเดี๋ยวนี้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกานี่อุ้ยเราดีใจนะ เขาเอาพระไตรปิฎกมาเลย เอาหลักธรรมเอาวินัยเอาหลักธรรมหลักวินัยมาวัดเลยอะ ว่าเรายังสาธุกับเขาอยู่นะ พอเราก็เห็นนี่ เลือดไหมประเสริฐไหมล่ะพระเนี่ย มีไหมล่ะ ส่วนมากมันไม่มีพระแท้ที่ ถ้าหลวงปู่เป็นพระ ที่เขาถูกอุบาสกอุบาสิกาเขาด่าอย่างนั้นหลวงปู่จะแทรกเป็นดินหนีแล้ว แต่นี้หลวงปู่เป็นพระผู้อยู่ในธรรมในวินัยไง ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเพื่อมรรคเพื่อผลของเราเราไม่สะทกสะท้านดีใจกับอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้น คือเห็นพระไหมล่ะ เห็นโยมไหมล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมันโยมก็ไม่รู้พระก็ไม่สอน เงินทองยิ่งมากยิ่งดีหอบกันมาหอบกันมาโอ้ยประมาทพระพุทธเจ้าขนาดนั้นเลย ไม่รู้เลย ว่าพวกเธอตายแล้วจะไปจมในมหาเวจีนรกเพราะประมาทหลักธรรมหลักวินัยก็เหมือนประมาทพระพุทธเจ้า ภาวนาเห็นนรกไหมล่ะ ภาวนาเห็นสวรรค์ไหมล่ะ แม้แต่ภาวนาเห็นจิตตัวเองก็ยังไม่เห็น ไม่รู้ว่าตัวเองคิดอะไรทำอะไรปรุงแต่งอะไร นี่ก็เลยพูดให้ฟัง ถ้าภาวนาเป็นนี่ศาสนาจะเจริญนะลูกนะ ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือถ้ารู้บุญรู้บาปเนี่ยถ้ามีความละอายหน่อยพระเราจะเป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์อุบาสกอุบาสิกาก็จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์บริบูรณ์นะลูกนะ